สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่ดีนะครับผมวันนี้นะพี่ดีจะพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้ครับ กระบะแคป แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินนะครับผมไม่ค่อยมีใครออกเท่าไหร่นะครับผมกับสีนี้นะครับ และสีนี้ค่อนข้างจะมาแรงนะตอนนี้เลยนะครับผมกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ กับจัดเต็มหนึ่งคันนะครับผมกับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้พี่ที่พามาชมอีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้ครับ กระบะแคป แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินนะครับผมคันนี้เนี่ยรถไม่ค่อยจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับผม และค่อนข้างจะสีเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยนะครับตอนนี้สีนี้อ่ามา ดีกว่าสีขาวนะครับผมนะตอนนี้นะปัจจุบันนี้ครับสำหรับตัวตัวสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ กับตัวกระบะแคป แอล ดี เอ นะครับผมนี่ฮะ กับตัวนี้เนี่ยมีไฟ daytime มาแล้วไฟ daylight มาแล้วนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมอีซูซุนะครับผมพร้อมด้วยนะครับผมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวตัว แอล ดี เอ นะแต่แต่ถ้าตัวเกรด S เนี่ยอ่ายังไม่มีมาในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับผมสำหรับตัวนี้สีบรอนซ์เงินนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวไปชมว่าคันนี้เนี่ยแต่งสวยประมาณไหนนะครับผมนี่เลยไปชมตัวล้อนะครับผมตัวล้อนะตัวนี้เป็นเวลหกก้านนะครับผม ฝาปิดดุมสีม่วงน็อตล้อสีม่วงแล้วก็ฝาครอบดิสสีม่วงสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะโอ้หล่อจัดนะครับผมกับลงยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปดนะครับผมนี่ฮะ ยางตัวนี้จะหนาขึ้นมานิดนึงนะครับผมจะขับแล้วก็จะนุ่มกว่าปกตินะฮะ นี่ฮะ อ่านี่ฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเกรดเกรด แอล ดี เอ เนี่ยตัวนี้จะเป็นอ่าเขียนว่า Space Cab นะครับผมแล้วก็หูกระจกนะครับจะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็นี่ฮะมือเปิดของเขาก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้จะเป็นสีสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับผมนี่ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับผมตัวนี้นะฮะนี่เลย ข้างหลังก็เป็นฝาปิดสีม่วงครับกับลงยางหลังนะครับ สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับผมสองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปดนะ โหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังว่า รถเนี่ยล้ออมมากน้อยขนาดไหนนะครับผม อ่านี่ครับ นี่นะครับผม นี่เลยครับผมนี่ฮะ สีเนี่ยจะอมประมาณนี้อ่าล้อจะอมประมาณนี้แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับนี่ครับผมกับไฟ แอล ดี เอ สวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะกับบั้นท้ายสวยๆแบบนี้กับตัว แอล ดี เอ นะครับ นี่เลยครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วนะพร้อมค้ำหลบป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้นะเป็นงานได้แท้นะฮะ แล้วก็เสียงท่อตัวนี้เนี่ย เอ่อที่เสียงประมาณนี้นะครับเดินเลทมาตั้งแต่คอมาเลยนะครับผมเดินเลทตั้งแต่คอมาเลยนะแล้วก็ข้างท้ายของเขานะข้างท้ายของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ เกรด แอล ดี เอ ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็น แอล อี ดี นะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็อะไหล่ของเราก็คือเนี่ยลูกค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกท่อต่างๆนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวพาไปชมด้านในว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับด้านในนะ บางคนสอบถามว่าพี่ดีครับ กระบะแคปสามารถเปิดได้ไหมนะครับผมนี่ฮะ กระบะแคปเปิดได้กว้างขวางนะผมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับกระบะแคปนะครับผม อ่านี่ฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผม Defi ตัวนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว Defi ตัวนี้นะครับผมนี่ฮะสำหรับตัว Defi นะ หกตัวใช้งานได้จริงหมดทุกตัวนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้มีวัด boost ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมก็มีวัด boost มาด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้มีหน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัว แอล ดี เอ นะสำหรับตัว แอล ดี เอ มีมาแล้วแต่ตัว S ไม่มีมานะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นในส่วนของปรับระบบอ่าแอร์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเป่าเท้าเป่าหน้าหรือพัดลมแอร์แล้วก็ตัวนี้เป็นอ่าอุณหภูมิแอร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะฮะเวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยก็ยกขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ ดันเข้าไปอย่างนี้ พอดันไปแล้วเนี่ย ก็จะมีกล้องถอยหลังให้มาเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมอาจจะมีกล้องถอยหลังตัวนี้ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว แอล ดี เอ นะครับจะมีตั้งแต่ตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปนะสำหรับกล้องถอยหลังนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบ multifunction นะครับนี่ฮะพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับผมนี่เลยครับผม โอเคส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าเนาะแล้วก็เดินด้ายสีขาวแบบนี้ครับอ่าเป็นเบาะผ้าเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้นะครับผมสำหรับตัวเกรด แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นตัวอ่ากระจกเป็นตัวล็อก ล็อกกระจกไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวปรับ เอ่อปรับไฟฟ้านะครับผมตัวของกระจกมองข้างตัวนี้นะครับผมเป็นตัวปรับไฟฟ้านะฮะตัวนี้นะ นี่เลยครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะ ลูกค้า ก็มารอรับรถพอดีครับตอนนี้ นี่ครับผมสำหรับตัว กระบะแคป แอล ดี เอ แบบนี้นะครับผมดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับได้สภาพแบบนี้เนี่ยครับผมล้อท่อดิฟฟี่ค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับผมสำหรับตัว แคป แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากครับผมลูกค้าทำงานอะไรอยู่ที่ไหนครับสอบถามเข้ามาได้นะโทรมาสอบถามพี่ได้นะครับผมบางทีลูกค้าที่จะใช้รถอีกสองเดือนข้างหน้าอยากรู้เรื่องเอกสารว่าจัดแบบไหนนะครับผมก็โทรมาสอบถามก่อนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ดี้จะดูให้นะครับว่าเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ สำหรับคันนี้นะครับผมลูกค้าอยู่ในโซนใกล้ๆนี้เองครับผม อ่าลูกค้าก็ดูจาก YouTube แล้วก็ดูจากเพจเนาะขอพี่ดี้ขอฝากช่องเพจ Facebook ไว้นิดนึงนะครับผมก็เพจ Facebook ก็เป็นอ่า Number One Isuzu Promotion แต่งซิ่งนะครับผม by Eddie เนาะแล้วก็ช่อง YouTube ที่ชมณขณะนี้นะครับผมช่อง YouTube ที่ชมณขณะนี้ก็เป็น Eddie Number One รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงนะเป็นช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรผมนะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับ นี่ฮะ รถสวยๆเท่ๆแบบนี้ออกจากโชว์รูมของเราได้เลยนะครับผมนี่ฮะลูกค้ามารอนั่งรอรับรถแล้วนะครับผมตอนนี้รอเซ็นเอกสารอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็เบอร์โทรพี่ดี้ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยว่าลูกค้าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมนี่ฮะหล่อๆแบบนี้นะครับผม เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะครับโอเค ยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอหรือคลิปวิดีโอดีๆในการติดต่อเนาะอยากสอบถามรุ่นไหนอยากดูรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวพี่ดี้มีโอกาสก็จะรีวิวให้ชมนะครับผมยังไงขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆสะอาดสะอาดครับผม